นี่ ครับสวัสดีครับ อ่าเช้านี้นะครับมาที่สวนทุเรียนนะครับ หลังจากฝนตกติดต่อกันนะครับ สามสี่วันนะครับ ปรากฏว่าลงมาดูนะครับนี่ ต้นนี้ ติดเชื้อรานะครับนี่ มีสปอร์รานะครับ อันนี้ราใบไหม้นะครับ เราจะมาแก้ไขนะครับ ด้วยการเอาไตรโคเดอร์ม่านะครับมาฉีดลองดูนะครับ หรือ อมีสองวิธีนะครับก็คือหนึ่ง ใช้สารเคมีนะครับถ้าใช้สารเคมีเราก็จะใช้ เมทาเล็กซิลนะครับ ลองดูนะครับหรือ ไปที่ร้านขายยาเลยนะครับก็ บอกเขาว่าให้จัด นะครับยา ที่จะมาฉีดทุเรียนนะครับในกรณีที่เป็น เชื้อรานะครับตอนนี้มีอยู่ต้นหนึ่งนะครับที่เป็น วิธีที่สองก็คือใช้ไตรโคเดอร์ม่านะครับ มา มาฉีดนะครับตัวนี้ จะทดลองดูนะครับว่ามันจะหายไม่หายนะครับแต่ที่ที่สวนนี่ผมไม่ใช้ยานะครับก็จะใช้เป็น ไตรโคเดอร์ม่านะครับแต่ว่า ลองดูนะครับว่ามันมันมันจะ มันจะรอดไหมนะครับคือมีใบเน่านะครับเป็นลูกใบไหม้นะครับ ใบไหม้เลยแล้วก็ราขึ้นสปอร์เลยนะครับนี่ ไอ้ขาวๆนี่นะครับขาวๆที่เราเห็นอยู่นี่นะครับนั่นก็คือ เป็นสปอร์ของรานะครับที่ขึ้นในสวน ตามต้นทุเรียนนะครับในกรณีที่มันเป็นหนักๆแล้วก็มี สภาพอากาศที่มีความชื้นเยอะๆนะครับ อยู่ที่พื้นก็มีนะครับนี่นี่พื้น ตาม ขอบตามอะไรนะครับอู้ยอันตรายมากนะครับเราเจอแบบนี้ นะครับอาจจะทำให้ ต้นทุเรียนเราตายได้นะครับนี่นะครับ โอ้หนักมากนะครับมีกลิ่นเลยนะครับสปอร์ราเนี่ย นะครับจะมีกลิ่นด้วยนะครับเรารู้เลยว่าเป็นเชื้อราเหมือนเชื้อเห็ดนะครับเพียงแต่ว่า ตอนนี้นะครับ มันขึ้นที่ต้นทุเรียนเรานะครับผมจะใช้วิธีการนะครับต้นไหนที่มันหนักๆใบไหนนะครับตัดเลยนะครับนี่เอาไว้ก็ไม่มีประโยชน์นะครับตัดทิ้งเลยนะครับเป็นราใบติด รานี่ก็ติดกันด้วยนะครับใบก็เน่านะครับเสียหายนะครับผมจะตัดแล้วไปเผาทิ้งนะครับจริงก็ต้อง ต้นนี้กำลังงามนะครับโอ้เสียดายนะครับ ต้นนี้กำลังงามเลย อ่าตัวไหนมันเสียหายหนักผมจะตัดทิ้งไปเลยนะครับ ไม่เสียดายมันนะครับเสียดายไปก็ติดไปป่าครับติด ตัดเอาไปเผาไม่ทำลายนะครับอ่าแค่นี้นะครับนี่ตัดออกแล้วจะไปเผาทิ้งเลยนะครับนี่ผม อ่ามันเสียหายมากใบไหนที่มันยังไม่เสียหายมากก็จะ เหลือไว้ก่อนนะครับ หนักๆก็จะไปเผาซะ ใบมันเน่านะครับเก็บไว้ก็ ติดเพื่อนนะครับเดี๋ยว ตอนเย็นนะครับ เราก็จะมาฉีด นะครับ ไตรโคเดอร์มาเสียหน่อยนะครับ เพราะว่าไตรโคเดอร์มานี่ ก็คือจะมาฉีดเลยไม่ได้นะครับ ต้องเอาไป นี่ก่อนนะครับ อืม ครับนี่ก็คือ เชื้อไตรโคเดอร์มานะครับแบบแห้งนะครับที่ผมใช้ ก่อนที่เราจะใช้นะครับ แต่ลูกค้าก็ ผมก็จะเอามาแช่น้ำนะครับสักประมาณถึงหกเจ็ดชั่วโมงนะครับเป็นอย่างน้อยนะครับอย่างน้อยก็หก หกชั่วโมงนะครับ แช่น้ำนะครับเทลงไปเลยนะครับแล้วก็ เติมน้ำเปล่านะครับนิดนึงนะครับพอเพราะว่าผมจะทำแต่ฟอกกี้นะครับไม่ทำเยอะ สักประมาณน้ำหนึ่งลิตรก็พอนะครับแช่ไว้ ตอนเย็นก็มากรองเอานะครับ นี่ ก็เสร็จแล้วก็ไปตั้งไว้ในร่มนะครับแบบนี้ไม่ใช่ไปตั้งกลางแดดนะครับเดี๋ยวเชื้อไตรโคเดอร์มาจะตายนะครับก็วิธีการฉีดนะครับ ก็ควรจะฉีดพ่นในเวลาเย็นนะครับ เพื่อจะ ให้ เชื้อไตรโคเดอร์มาได้ทำงานเพราะเชื้อไตรโคเดอร์มานี่จะชอบ อากาศเย็นๆนะครับโดนแดด มันจะตายนะครับนี่ไปฉีดตอนแดดๆไม่ได้ครับต้องฉีดตอนเย็นเท่านั้นนะครับตอนเช้าก็ไม่เหมาะนะครับไตรโคเดอร์มา นะครับตัวนี้เป็นเชื้อตายนะครับแบบแห้งที่เขาทำมานะครับ
อ่านะครับนี่คือน้ำไตรโคเดอร์มานะครับที่เรารินเอาแต่น้ำใสๆมันมานะครับ อ่ากรองแล้วแต่ยังไม่ละเอียดดีนะครับก็เลย ต้องมากรองซ้ำอีกรอบนะเพราะจะเอาไปใส่ฟอกกี้นะครับอ่านี่นะครับก็ เอามาลอง ผ้าขาวนะครับ ผ้าขาว กรองอีกรอบนะครับ น้ำที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่านะครับ กรองเพื่อจะไปใส่ฟอกกี้นะครับ เดี๋ยวฟอกกี้หัวมันจะตันนะครับก็ใช้ผ้าขาวบาง กรองนะครับ อ่าก็จะเห็นมองเห็นเป็นฝุ่นอยู่นะครับเนี่ย อ่าตัวนี้แหละถ้าเราไปลดเลยก็จะจะไปอุดที่หัวฟอกกี้ได้นะครับก็เลยลอง ทำดีๆหน่อยนะครับอ่าฟอกกี้เราก็เตรียมแล้วนะครับ โอ้ก็ยังไม่หมดนะครับเนี่ยผ้าขาวบางขนาดกรองด้วยผ้าขาวบางนะครับ อ่าตัวนี้ใส่ฟอกกี้เลยนะครับเนี่ย ผมจะมีกลวยนะครับเท ฟอกกี้นะครับอ่านะครับนี่ ใส่แล้วนะครับเดี๋ยวจะไปลองดูกันนะครับ โอเคครับนี่นะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ เอานะครับอ่าทีนี้นะครับนี่ได้ฟอกกี้มาแล้วฉีดพ่นเลยนะครับนี่ นะครับไตรโคเดอร์ม่านะครับเนี่ย อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ฟอกกี้นี้ผมจะใช้อยู่ประมาณสักสองถึงสามวันนะครับ ลองดูฉีดพ่นติดต่อกันสามวันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ผลว่ามันจะ หายจากเชื้อราไหมนะครับ อ่า นี่นะครับ ดูนะครับร่องรอยเชื้อราเนี่ยอันตรายนะครับ กับใบทุเรียนอ่อนๆเนี่ย ฉีดให้ชุ่มเลยนะครับ เนี่ย ฉีดให้ชุ่มเลยนะครับโอ้ไม่รู้มันมาจากไหนนะครับ เชื้อราเนี่ย ฉีดเลยนะครับ เนี่ยปื๊ดปื๊ดปื๊ดนะครับ ดูว่ามันจะ ผลจะเป็นยังไงนะครับ อ่า อ่านะครับ เรียบร้อยนะครับ